ยเอยช้างที่นั่งพร้อมสะพังคดชรัตเอยจัดสง่า เทวนาถวิมาน นามประชาประดับเครื่องกเชตลาเอยลังกากร
จตุรังขบาทเอ่ยอย่าอัดเยื้องยางเหล่าเสนาสอนสัก เอ่ยสลักสลอน พลกระช้างพลมาเอ่ยเข้ารารอนไม่ย่อหย่อน ยนย่อเอ่ย ต่อไพรี
พลธนู พลหอกเอ้ยควงก่อกับคึกขนองร้องรับ
เรียงตัว
เอ
จริงจังหน่อย
กระทิงลี ชมพู แสงเงยล้วนแรงดีจะต่อตีพวกศัตรู ให้รู้กัน
สองเล สองเลกระทุงยะเลสวยมอง สองเล สองเลกระทุงยะเลสวยมอง เล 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 ซอว่าแม่ สวยมองซอซอว่าแม่ สวยมอง เลเล เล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  เลเล เลเล เล เลเลเล
ตอนนี้เป็นคำสั่งของ องค์ราชบุตรชเวรอง ให้มิงลงสรงยาตานอง รองปองแก้วมังกรยกกองทัพ ศึกสงครามกำลังจะเกิดขึ้นระหว่างดินแดนแฟนพม่าใต้กับพม่าเหนือ พม่าใต้นำทีมโดยมังมหารามิน พม่าเหนือโดยองค์ราชบุตรชเวรอง จากนี้ชมบทบาทจากพระเอกผู้นำทีมงาน เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไร
พระเจ้าค่ะ
โยนโยน เทิบเทิบ
ประกาศเชียร์หน่อย วันนี้เป็นไรเฉาเหลือเกิน
เชียร์ใคร
หัวหน้าสิ
เขาไม่ใช่หัวหน้านะ
เขาเป็นใคร
เขาคือพ่อกู พ่อกู
ทำไมอ่ะ
เอากูรักเขา
รักเขาจังเรียกเขาพ่อจะยืมตังค์เขาสิมึงอ่ะ
อ้าว ถ้าเรียกพ่อและยืมตังค์ไม่ได้จะเรียกต้นตีนอะไรอ่ะ มึงก็ถามแปลกๆโง่อีโง่ กูรักเขาหัวหน้าเนี่ย เป็นหัวหน้าที่มีน้ำใจครับ รักลูกน้อง ลูกน้องก็รักเขา นี่ยังไม่เล่นงานค้างคืนที่ผ่านมาเนี่ยกลัวว่าลูกน้องจะไม่มีที่นอน เปิดห้องให้ลูกน้องนอนทั้งหมดทั้งคณะนอนเรียงกันเลย
แสดงว่าห้องต้องใหญ่มาก
ไม่ใหญ่ได้ไงอะศาลาวัด
มึงจะบ้าเหรอ
เปิดให้เลยอะ
เอาไปเปิดรีสอร์ท
ฝากไว้ด้วยครับไบโอแลกของพระเอกศรราม คนพักผ่อนน้อย กินดี คนเฒ่าคนแก่กินได้ เด็กๆนี่ยิ่งกินยิ่งแข็งแรงลองซื้อไปกินดูครับ อย่างผมปวดเมื่อยนะเมื่อวานผมซื้อมาสามกล่อง กินไม่ได้เม็ดเดียวอ่ะหาย
หายปวด
ไม่รู้ใครขโมยไปหายหมดเลยสามกล่อง ต้องกลับมาซื้อใหม่อ่ะ
ยาดีคนยังต้องขโมยเลย
นั่นน่ะสิ
และกาแฟบีเบล
กาแฟบีเบลก็สุดยอดครับตอนนี้ขาดตลาดนะ
ขายดี
ขายดีสิ ไม่ดีจะขาดตลาดเลย บางท่านถามว่ากาแฟผมมาอีกเมื่อไหร่ ตอนนี้ปิดปรับปรุงอยู่ครับ
เพราะอะไร
เจ๊งฮะ นึกจะถามอะไรก็ถามนะปวดหัวกับมึงแล้วกัน ฝากกิจการเต็นท์รถน้องบิ๊กไว้ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้รับเข้ามาสิบคัน
รถ
รถนี่แหละตอนแรกกะว่าจะปล่อยตอนนี้ปล่อยไม่ได้แล้ว
เพราะอะไร
ไอ บี เอ็ม เอาไปเล่นหมดเลย รถโมเดล พวกไปเถอะ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ อ๋อ
และแล้วตอนนี้กำลังกองทัพ
เย้